สวัสดีค่ะสำหรับเนื้อหาในบทที่ 3 หัวข้อนี้จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับการเปลี่ยนผ่านดิจิทัลสู่การเปลี่ยนแปลงองค์กร โดยที่เนื้อหาของรายวิชาบทนี้ จะเน้นในเรื่องของแนวคิดในการสร้างสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมให้เกิดนวัตกรรม หรือการทำงานร่วมกันในองค์กร ที่สำคัญคือ เน้นในเรื่องของการวางแผนและการจัดการการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี อันจะนำไปสู่ในการปฏิบัติงานขององค์กรนั้นๆ ที่สำคัญในประเด็นที่ 3 ก็คือ ในเรื่องของการสร้างพันธมิตรที่ส่งผลกระทบกับทุกภาคส่วน เพื่อสนับสนุนต่อการเปลี่ยนแปลงและการพัฒนาองค์กร อันนำไปสู่นวัตกรรม หรือบริการใหม่ที่เกิดขึ้นในองค์กรอย่างยั่งยืน จะเห็นได้ว่าในบทที่ 3 นี้เราจะเน้นในเรื่องของนวัตกรรม สิ่งสำคัญที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือคำว่า innovation innovation ปัจจุบันนี้เป็นคำที่ฮิตมากในทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะไปที่ไหนก็แล้วแต่เราจะได้ยินคำว่า innovation เสมอๆ innovation หรือคำว่านวัตกรรม หมายถึงอะไร หมายถึงกระบวนการหรือวิธีการในการที่เราจะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ หรือมีการปรับปรุงกระบวนการเทคนิคต่างๆ จากของเดิมที่มีอยู่แล้วให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนำไปสู่การดำเนินงานที่ดียิ่งขึ้น โดยการที่เรามีการใส่ไอเดียหรือใส่แนวคิดสร้างสรรค์เข้าไป เพื่อส่งผลให้เกิดการดำเนินงานของสิ่งใหม่ หรือสิ่งที่มีเดิมอยู่แล้วให้เกิดมูลค่าเพิ่มมากขึ้น อย่างเมื่อเช้านี้อาจารย์ดูข่าวเรื่องของซีอิ๊วอันหนึ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทย เรารู้จักอยู่แล้วว่าซีอิ๊วตราเด็กสมบูรณ์เป็นซีอิ๊วแบบขวดถูกไหมคะ นี่คือของเดิมไง แต่พอเดี๋ยวนี้มีนวัตกรรมอันใหม่ เป็นซีอิ๊วแบบอัดเม็ด นั่นหมายความว่าอย่างไรนี่คือ innovation ที่เกิดขึ้นในผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับอาหาร เมื่อก่อนเราต้องมีเวลาเราจะพกซีอิ๊วไปทานเราต้องพกเป็นขวด ปัจจุบันนี้ไม่ต้องละ เปลี่ยนนวัตกรรมใหม่ เปลี่ยนรูปแบบอยู่ในรูปแบบของการอัดเม็ด อันนี้เราจะเรียกว่าการพัฒนากระบวนการใหม่ ก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มของสิ่งเดิม เราก็จะเรียกว่า innovation เช่นเดียวกัน ดังนั้นในการพัฒนาองค์กรเพื่อให้เกิดการคิดสร้างสรรค์ ส่งผลให้เกิดการพัฒนานวัตกรรมอย่างมีประสิทธิภาพ จะต้องมุ่งเน้นหรือต้องให้ความสำคัญในประเด็นไหนบ้าง อันดับแรกเลยก็คือ เราจะต้องเข้าใจในเรื่องของการปรับปรุงกระบวนการ หรือผลิตภัณฑ์หรือบริการนั้นๆให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้นหรือดีขึ้นกว่าเดิมไม่ได้หมายความว่ามุ่งเน้นแต่จากการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆหรือสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่เพียงอย่างเดียวแต่หมายรวมถึงการเอาของเดิมที่มีอยู่แล้วมาปรับปรุงกระบวนการวิธีการเพื่อแก้ปัญหาจากจุดเดิมนำไปสู่ผลิตภัณฑ์ใหม่หรือประสิทธิภัณฑ์ที่สร้างมูลค่าเพิ่มมากขึ้น 2 ก็คือการสร้างสิ่งใหม่ๆนวัตกรรมใหม่ๆเพื่อเพิ่มมูลค่าในการเติบโตขององค์กรธุรกิจที่สำคัญก็คือในการพัฒนาความคิดสร้างสรรค์เพื่อพัฒนากรรมนั้นเป็นการพัฒนาหรือแก้ปัญหาปรับปรุงปัญหาที่เกิดขึ้นกับองค์กรหรือปัญหาที่เกิดขึ้นกับลูกค้าให้เกิดการเปลี่ยนแปลงอันจะนำไปสู่การพัฒนาองค์กรที่ยั่งยืนในอนาคตสิ่งสำคัญที่ช่วยให้การพัฒนานวัตกรรมมีประสิทธิภาพก็คือ 1 ในเรื่องของการสร้างบรรยากาศความคิดสร้างสรรค์มาจากใครมาจากตัวเราเองคนเดียวไม่ใช่แต่มาจากทุกๆคนในทีมงานองค์กรที่ทำงานร่วมกันที่สร้างสรรค์บรรยากาศให้ช่วยกันคิดวิเคราะห์แล้วแยกแยะออกมาอันนำไปสู่การแก้ปัญหาของความต้องการหรือแก้ปัญหาของปัญหาเดิมๆที่เกิดขึ้นให้ทันต่อเหตุการณ์หรือทันต่อสถานการณ์นั้นๆในภาคธุรกิจหรือภาคอุตสาหกรรมที่สำคัญก็คือเน้นในเรื่องของการพัฒนาหรือบ่มเพาะพนักงานอย่างต่อเนื่องในประเด็นนี้หมายความว่าอย่างไรก็หมายความว่าเราอาจจะมีการเทรนนิ่งพัฒนาทักษะความรู้และประสบการณ์ของพนักงานเพิ่มมากขึ้นอาจจะมีการศึกษาดูงานหรือการเรียนรู้จากปัญหาเดิมๆจากธุรกิจใกล้เคียงหรือวัตถุอื่นๆหรือธุรกิจอื่นๆที่แวดล้อมแล้วนำมาปรับปรุงพัฒนาและบ่มเพาะหรือแม้กระทั่งการสร้างพื้นที่หรือการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเพื่อช่วยในการพัฒนากระบวนการคิดทักษะของเขาอย่างเป็นระบบมากขึ้นสิ่งสุดท้ายก็คือการริเริ่มทำโปรเจกต์เล็กๆน้อยๆร่วมกันของทีมงานหรือในองค์กรเพราะการเริ่มริเริ่มคิดที่ทำโปรเจกต์เล็กๆร่วมกันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของการพัฒนางานร่วมกันหรือการทำงานเป็นทีมร่วมกันเพื่อขยายโอกาสไปสู่แนวทางการปฏิบัติการทำงานที่ใหญ่มากขึ้นบางครั้งผลิตภัณฑ์หรือบริการอาจจะมาจากจุดเล็กๆที่เกิด นี้เพียงจุดเดียวก็เป็นไปได้ที่จะสามารถขับเคลื่อนองค์กรให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภายในและส่งผลทำให้เกิดนวัตกรรมใหม่ภายในองค์กรได้เช่นเดียวกันดังนั้นการทำงานเป็นทีมจึงเป็นหัวใจสำคัญของบทนี้เพราะการทำงานเป็นทีมส่งผลทำให้เกิดการขับเคลื่อนส่งผลทำให้องค์กรได้ประสิทธิภาพองค์กรได้สินค้าได้นวัตกรรมหรือได้บริการที่มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่ทันสมัยต่อความต้องการที่สำคัญคือสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นจากสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพเช่นเดียวกัน ดังนั้นในการกำหนดเป้าหมายชัดเจนจำเป็นจะต้องกำหนดเป้าหมายให้เป็นไปในทิศทางเดียวกัน และจำเป็นอย่างยิ่งจะต้องมีการกำหนดให้เกิดการทำงานเป็นทีม โดยที่ถ้าเราไม่วางแผนไปในทางเดียวกัน หัวไปทางหนึ่งกลางไปทางหนึ่งท้ายไปทางหนึ่ง เชื่อได้ว่าผลิตภัณฑ์ตรงนั้นก็จะไม่เกิด หรือกระบวนการทำงานที่มีประสิทธิภาพขององค์กรณเวลานั้นก็จะไม่เกิดตามไปด้วย แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่หัวยึดมั่นว่าไปในแนวทางนี้ ในส่วนกลางปฏิบัติตามหัวที่สำคัญคือระดับต้นก็ปฏิบัติตามสืบทอดกันไปเป็นช่วงๆแบบสอดคล้องกันแบบนี้ก็จะส่งผลทำให้หรือย่อมเชื่อได้ว่าแนวทางในการดำเนินงานในการแก้ปัญหาหรือการสร้างนวัตกรรมนั้นย่อมมีประสิทธิภาพ เนื่องจากว่ามีการดำเนินงานไปในทิศทางที่ถูกต้องและเดียวกัน อีกประเด็นหนึ่งก็คือการรู้จักหน้าที่และการมีระบบที่ชัดเจน การทำงานเป็นทีมที่สำคัญก็คือทุกคนในทีมจะต้องรู้หน้าที่ของตนเองว่าเรามีหน้าที่ที่ต้องทำอะไร แต่ในปัจจุบันนี้ถ้าพูดให้ตลกตลกนิดนึงก็คือคนส่วนใหญ่จะไม่ค่อยรู้หน้าที่ของตนเอง แต่ชอบที่จะไปรู้หน้าที่ของคนอื่นถูกไหมเพราะฉะนั้นถ้าเรามัวแต่รู้หรือสนใจหน้าที่ของอื่น โดยที่เราไม่ตระหนักรู้หน้าที่และความรับผิดชอบของตัวเราก่อนเนี่ยก็ย่อมส่งผลทำให้กระบวนการในการทำงานเป็นทีมนั้นนะไม่มีประสิทธิภาพหรือลดทอนลง นอกจากนี้เมื่อเรามีรู้หน้าที่ที่ชัดเจนของเราแล้ว ถ้าเรามีระบบบริหารจัดการการดำเนินงานภายในองค์กรอย่างชัดเจนเป็นขั้นเป็นตอนเป็นรูปแบบที่เหมือนกัน ก็ย่อมเชื่อได้ว่าการดำเนินงานภายในขององค์กรนั้นจะมีประสิทธิภาพ ส่งผลทำให้การขับเคลื่อนในองค์กร หรือการดำเนินงานในองค์กรมีประสิทธิภาพตามไปด้วยเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรูปแบบการจัดเก็บข้อมูล การใช้เครื่องมือในการวิเคราะห์ต่างๆ ถ้าเราใช้รูปแบบเหมือนกัน เราไม่มีความหลากหลายภายในมากนัก ความสับสนในการดำเนินงานร่วมกัน ก็ย่อมเป็นสิ่งที่ดี และเป็นสิ่งที่ยอมรับร่วมกันได้ เช่นเดียวกัน อีกประเด็นหนึ่งก็คือการรู้จักทีมในการสร้างสัมพันธ์เป็นพลังบวกให้กันและกันทีมเวิร์คคือสิ่งที่ดี ดังนั้นหัวใจสำคัญของการเป็นทีมเวิร์คก็คือการเชื่อใจในการดำเนินงานของทีม ถ้าเราเชื่อใจคนในทีมงาน เราก็จะมีความสุข เพื่อนเราเนี่ยที่เราเชื่อใจเขาก็จะมีความสุขในการดำเนินงานไปด้วย ส่งผลทำให้ความสัมพันธ์หรือปฏิสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นในทีม มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีขึ้น เป็นไปในทางบวก ไปในทิศทางบวกมากขึ้น แต่ถ้าในทีมเรามีแต่ความคิดลบ หรือมีความขัดแย้งในทีมมากขึ้น ย่อมเป็นไปได้แน่นอนเลยว่าการดำเนินงานในทีมย่อมมีปัญหา และส่งผลทำให้ความประสบผลสำเร็จหรือความสำเร็จในงานนั้นย่อมไม่มีหรือมีน้อยนั่นเอง ดังนั้นการรู้จักทีมจำเป็นอย่างยิ่งในฐานะของหัวหน้าทีม หรือผู้นำในยุคใหม่จำเป็นต้องรู้จักและเอาใจใส่เพื่อนร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานในระดับเดียวกัน หรือเพื่อนร่วมงานในฐานะของลูกน้องจำเป็นจะต้องเข้าใจและให้พลังในเชิงบวกซึ่งกันและกันเพื่อเติมเต็ม และช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อันจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาการดำเนินงานเป็นทีมให้เกิดประสิทธิภาพ อีกประเด็นหนึ่งก็คือการนำเทคโนโลยีใหม่เข้ามาใช้ในองค์กร ปัจจุบันในการรูปแบบของการสื่อสารข้อมูลมีเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นบนระบบที่เราจับต้องได้ ที่มีระบบจัดเก็บเอกสารอย่างชัดเจน หรือแม้กระทั่งบนระบบที่เราจับต้องไม่ได้ เช่นบนคลาวด์เทคโนโลยีปัจจุบันมีการหมุนเวียนเปลี่ยนไปค่อนข้างที่จะรวดเร็ว แต่ในขณะเดียวกันไม่ได้หมายความว่าให้เลือกใช้ทุกประเภทหรือทุกตัวนำมาใช้ในการดำเนินงาน จำเป็นอย่างยิ่งก็คือเราจำเป็นจะต้องเลือกใช้ตัวที่เหมาะสมกับองค์กรของเรา และตัวที่เหมาะสมกับสถานการณ์ณเวลานั้นๆ นั่นหมายความว่าโปรแกรมทุกตัวบนโลกนี้มันดีหมด ดีทุกอย่างเลย แต่เราไม่สามารถเอาทุกอย่างมาใช้งานพร้อมๆกันได้ เราต้องเลือกที่เหมาะสมกับเรา เหมาะสมกับคนในทีมของเรา เหมาะสมกับองค์กร และเหมาะสมกับสถานการณ์นั้นๆ นำเทคโนโลยีเข้ามาประยุกต์ใช้ เพื่อให้สามารถเข้าถึงข้อมูลร่วมกันได้ ใช้ข้อมูลให้ถูกต้องและให้เป็น ส่งผลทำให้การวิเคราะห์ข้อมูลและการนำไปใช้ในการตัดสินใจมีประสิทธิภาพในองค์กรเพิ่มมากขึ้นสำหรับการสร้างเครือข่ายนวัตกรรม หรือที่เราเรียกว่า Innovative Networking ประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญในการที่จะเชื่อมต่อหรือขยายขีดความสามารถในเรื่องของทักษะความรู้และประสบการณ์ของบุคลากรในทีม ให้สามารถที่จะใช้งานร่วมกันกับกลุ่มอื่นๆเพิ่มมากขึ้น นั่นหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าเมื่อใดก็ตามที่เรามีการใช้ทรัพยากรของเราร่วมกันในกลุ่มของเราแล้วแต่เราสามารถที่จะแชร์ทรัพยากรของเราไปยังกลุ่มอื่นๆ เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์และความรู้ร่วมกัน ในขณะเดียวกันแชร์ทรัพยากรระหว่างกัน ระหว่างสมาชิกในเครือข่าย เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ร่วมกัน และพัฒนาบริการต่างๆ ได้เร็วเพิ่มมากขึ้น ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มของ HR ทำงานร่วมกันกับกลุ่มของจัดซื้อหรือกลุ่มของคลังสินค้า เมื่อมีการใช้ทรัพยากรร่วมกัน เราก็สามารถที่จะเห็นปัญหา หรือในขณะเดียวกันสามารถที่จะนำมาพัฒนากระบวนการภายในในการทำงานเป็นทีม ได้อย่างรวดเร็วขึ้น และเข้าใจบริบทของแต่ละกลุ่มได้มากขึ้น อันนี้เราจะเรียกว่าการสร้างเครือข่ายนวัตกรรม ซึ่งในการสร้างเครือข่ายทางนวัตกรรมเนี่ย ถ้าเราเริ่มจากจุดเล็กๆเมื่อกี้เนี่ย เราจะเรียกว่าการพัฒนาระดับรากฐาน เพื่อสร้างความแข็งแกร่งตั้งแต่ระดับล่างหรือระดับภูมิภาคที่ทำให้เกิดการดำเนินงานที่มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้น ในขณะเดียวกันถ้าเป็นตัวอย่างของในระดับประเทศ สมมุติว่าในตัวอย่างในประเทศเรามีบริษัท SME ที่เกิดขึ้นมากมาย ถ้าบริษัทแต่ละบริษัทเกิดขึ้นด้วยตัวของเขาเอง ถามว่าเขาเกิดขึ้นได้ไหม เติบโตได้ไหม เติบโตได้ เกิดขึ้นได้ แต่มันจะช้า แต่ถ้าเรา มีการจัดเป็นกลุ่มคลัสเตอร์ที่เหมือนกัน แล้วนำเอาปัญหาทักษะประสบการณ์ต่างๆ มารวมกันเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ต่างๆ ย่อมส่งผลทำให้กลุ่มของ SME กลุ่มใหม่ที่เกิดขึ้นนั้นๆ สามารถที่จะพัฒนาหรือเติบโต โดยการเรียนรู้จากประสบการณ์และปัญหาที่เกิดขึ้น แล้วทำให้เขาสามารถก้าวข้ามหรือพัฒนาผลิตภัณฑ์ได้เร็วขึ้นตามไปด้วย อันนี้เราจะเรียกว่ารูปแบบของการพัฒนาจากฐานรากจากกลุ่มล่างๆก่อน หลังจากนั้นเมื่อเราเกาะกลุ่มจาก SME ที่เป็นลักษณะของคลัสเตอร์เดียวกันที่รวมกลุ่มกันแล้ว เราสามารถที่จะเสริมสร้างความเข้มแข็ง เพื่อสร้างเป็นจุดศูนย์กลาง เพื่อพลิกฟื้นเศรษฐกิจประเทศไทย ให้มีตลาดในการแข่งขันทางอุตสาหกรรม ระดับประเทศได้เพิ่มสูงขึ้น ยกตัวอย่างเช่น กลุ่มเซรามิกในทางภาคเหนือ กลุ่มของลำปางเชียงใหม่พะเยาแพร่น่าน ถ้าจัดกลุ่มรวมกันในระดับภูมิภาค แล้วสามารถที่จะสร้างเป็นจุดรวมจุดศูนย์กลางระดับภาคเหนือได้ อำนาจในการต่อรองหรืออำนาจในการปรับปรุงเปลี่ยนแปลง รูปแบบของผลิตภัณฑ์และบริการย่อมสามารถแก้ปัญหาได้เร็วขึ้นและตรงจุดเพิ่มมากขึ้นกำลังในการต่อรองในการผลิตสินค้าก็มีอำนาจในการต่อรองที่สูงขึ้นตามไปด้วย จะเห็นได้ว่าการพัฒนาหรือรูปแบบในการดำเนินงานจากคลัสเตอร์กลุ่มเล็กๆในระดับภูมิภาค ไปสู่อำนาจการต่อรองในระดับภูมิภาค เมื่อเรามีระดับภูมิภาคที่มีความเข้มแข็งเพิ่มมากขึ้น ก็จะนำไปสู่การเชื่อมโยงโลกด้วยนวัตกรรมหรือโอกาสในการแข่งขันบนเวทีระดับโลกที่เพิ่มสูงมากยิ่งขึ้นทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและในขณะเดียวกันก่อให้เกิดรายได้มหาศาลที่เข้ามาเป็นเม็ดเงิน เพื่อพัฒนาประเทศไทยให้เกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ด้วยการเชื่อมโลกเข้ากับนวัตกรรมที่เกิดขึ้น อันนี้จึงเป็นปัจจัยสำคัญที่ผู้นำยุคใหม่ในปัจจุบันจำเป็นต้องเข้าใจและเรียนรู้ที่สำคัญคือต้องพัฒนาตนเอง และศึกษาถึงแนวทางการใช้เทคโนโลยี เพื่อนำเครื่องมือเหล่านั้นมาช่วยในการพัฒนาองค์กรให้เกิดการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงที่ทันสมัยต่อยุคดิจิตอลในปัจจุบัน จากที่เราได้เรียนกันไปทั้ง 3 บทเรียนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแนวทางในการเป็นผู้นำในยุคดิจิทัล การบริหารจัดการทรัพยากรมนุษย์ในยุคดิจิทัล และในเรื่องของการเปลี่ยนผ่านดิจิทัลสู่การเปลี่ยนแปลงองค์กรในยุคปัจจุบัน เป็นสิ่งสำคัญที่เราจะมองข้ามไปไม่ได้เลยนะคะ ดังนั้นในหัวข้อนี้ในเรื่องของการเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีที่เกิดใหม่ หรือที่เราเรียกว่า Emerging Technology for Digital Province เป็นสิ่งที่ผู้นำในองค์กรในยุคใหม่จำเป็นต้องมี ต้องเรียนรู้เรื่องของ skill ทักษะต่างๆ ที่สำคัญคือต้องเข้าใจในเรื่องของการทำงานเป็นทีมที่มีประสิทธิภาพ อันส่งผลไปสู่การดำเนินงานหรือการขับเคลื่อนองค์กรในยุคดิจิทัลที่เกิดการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วในปัจจุบัน ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเนื้อหา ที่ได้บรรยายไปใน 3 เรื่องนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์ต่อผู้ฟังนะคะ แล้วก็ขอให้ผู้ฟังทุกท่านทดลองหรือลองศึกษาเพิ่มจากการดำเนินงานหรือจากการใช้เนื้อหา อันจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาในการเป็นผู้นำในด้านการเปลี่ยนแปลงในยุคปัจจุบันค่ะ สวัสดีค่ะ